สวัสดีกันในเมืองสตูลนะครับตอนเช้านะครับวันที่สามสิบเอ็ดตุลาหกสามจะมีประเพณีลอยกระทงในเมืองสตูลครับ เดี๋ยวยีพาไปเลยสถานที่นะครับอ่าเขาจัดงานกันตรงไหนบันปลือนะครับ สถานที่ลอยกระทงนะครับในทุกๆปีก็อยู่ที่นี้นะครับอ่าท่าเรือเซงเงินหรือว่าท่าเรือเลี่ยนทองในลาดสดนะครับแต่ว่าปีนี้พิเศษนะครับเวทีประกวดนางนพมาศเนี่ยเราจะจัดกันที่วอล์กเวย์ครับเดี๋ยวยีพาเข้าไปเลยเวทีนะครับแต่ก่อนนะครับทุกๆปีนะครับเวทีนางนพมาศเนี่ยจะจัดกันที่นัวซี่ยากีบิลังนะครับแล้วก็มาจัดกันที่ในลาดสดนะครับ วันนี้นะครับอ่าปีนี้จัดไม่เอี่ยมเลี่ยมชุบกับจัดกันที่วอล์กเวย์ครับ อันนี้นะครับช่างกำลังก่อสร้าง เวทีประกวดนางนพมาศนะครับ ตอนเช้านะครับตีสามครึ่งนะครับก็จะขบวนก็จะปล่อยไปพร้อมกันกันที่หน้าเทศบาลนะครับอ่าพอตีเซก็จะเคลื่อนขบวนมายังวอกเวทีนี้นะครับแล้วก็ลงทะเบียนนู่นนนพมาศพอตีห้าตรงก็ตัดสินประกวดรอบเล็กตีหกก็รอบสิบคนสุดท้ายตีเจ็ดครึ่งก็ตัดสินนะครับ พอว่าตีแปดหรือว่าสองทุ่มนะครับก็จะเป็นพิธีเปิดนะครับโดยท่านผู้ว่านะครับก็จะมาเปิดพิธีอย่างเป็นทางการ แล้วก็ประกวดนางนพมาศพอตีเก้าก็ตัดสินนะครับ นี่คือริมคลองมำบังนะครับในลาดสดเพื่อว่าสถานที่ลอยกระทงและก็สถานที่ประกวดนางนพมาศครับ ต่อเช้าสิบห้าค่ำเดือนที่สองพบกันที่นี่ครับ จัดโดย